สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ SnapTech Review กับพี่ใหญ่กฤษดาเสพมงคลเลิศครับ รายการในตอนนี้จะเป็นตอนของไมโครโฟนฮะ Comica Vimo S เป็นไมโครโฟนดีไซน์สวยขนาดกระทัดรัดแถมราคาดีมากๆ คือตัวไมโครโฟนที่มีชุด 2 ไมค์เนี่ยราคาอยู่ประมาณ 3,000 บาทบวกลบเท่านั้นเอง ตัวไมโครโฟนเนี่ยจะมาในกล่องสวยงามแบบนี้เลย แล้วก็ตัวกล่องเนี่ยนะครับเขาเป็นกล่องสำหรับการชาร์จไฟด้วย ซึ่งเวลาที่เราใช้งานเนี่ยนะครับตามสเปคเขาบอกว่าการชาร์จไฟ 1 ครั้ง จะใช้ไมโครโฟนตัวนี้ได้นานถึง 5 ชั่วโมง แต่ถ้าเรารวมการชาร์จไฟจากกล่องของเขาไปด้วยเนี่ยสามารถใช้งานรวมถึง 15 ชั่วโมงเลย ก็เรียกว่าใช้งานกันได้แบบยาวๆ แล้วก็ที่กล่องด้านบนเองเนี่ยก็จะมีไฟสถานะอันนี้ทาง Comica เขาเรียกว่าเป็น Nixie Tube นะฮะซึ่งมองเห็นได้ชัดเจนมากครับ อยู่กลางแดดก็ยังมองเห็นได้สบายๆ สถานะตัวนี้เองเนี่ยดูง่ายๆ ก็คือเขาจะมีตัวเลขบอกเลยว่า ตอนนี้แบตเตอรี่ของเราเหลืออยู่อีกกี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ทางซ้ายทางขวาก็จะเป็นไฟสำหรับของตัวไมโครโฟนนะฮะ ซึ่งก็จะแยกด้วยว่าเป็นไมค์ตัวที่ 1 ไมค์ตัวที่ 2 แล้วก็ด้านข้างของเขาเองเนี่ยจะมีช่อง USB-C สำหรับการชาร์จแบตเตอรี่ ส่วนด้านล่างของกล่องเองเนี่ยดึงออกมาก็จะเป็นตัวรับสัญญาณของไมโครโฟน ซึ่งจริงๆเนี่ยเขามี 2 เวอร์ชันเวอร์ชันที่พี่ใหญ่ถืออยู่เนี่ยก็จะเป็นตัว Lightning นะฮะ อันนี้เองเอาไว้ใช้งานคู่กับพวก iPhone หรือว่าอุปกรณ์ของ Apple แล้วก็ตัว Lightning เองเนี่ยเขาผ่านมาตรฐาน FFI ของ Apple ด้วย เพราะฉะนั้นมั่นใจได้ว่าทำงานได้แน่นอน ส่วนอีกหนึ่งเวอร์ชันเองเนี่ยก็จะเป็น USB-C เอาไว้สำหรับใช้งานกับพวกอุปกรณ์ที่เป็น Android นะครับ น้ำหนักของตัวไมโครโฟนเนี่ยทั้งกล่องไม่ถึง 1 ขีด ถือว่าเบามากๆ อย่างตัวรับสัญญาณของเขาเองเนี่ยนะครับมีน้ำหนักอยู่แค่ 12 กรัมเท่านั้นเอง เรียกว่าเอาไปติดกับโทรศัพท์มือถือ ใส่ gimbal ก็ไม่ต้องห่วงเรื่องของน้ำหนักที่เพิ่มขึ้นมาทำให้ไปโหลดตัว gimbal อันนี้นี่ใช้งานได้สบายๆนะครับไม่ต้องห่วงเรื่องน้ำหนักครับ อุปกรณ์ในกล่องเองเนี่ยก็จะมีสายชาร์จมาให้มีสายสำหรับการต่อหูฟังแล้วก็ชาร์จ USB-C ด้วย แล้วก็มีตัวกันลมมาให้ครับ ตอนนี้มาลองใช้งานตัวไมโครโฟน Comica นะฮะให้ดูว่าเวลาที่ใช้งานข้างนอกแบบนี้คุณภาพเสียงเป็นยังไงบ้าง ตัวโทรศัพท์มือถือที่ใช้อยู่ก็จะเป็นตัว iPhone นะครับแล้วก็ตัวไมโครโฟนก็ติดอยู่ที่คอเสื้อแบบนี้นะฮะให้ลองฟังดูครับว่าคุณภาพเสียงเป็นยังไง ข้อดีอีกอย่างของตัวไมโครโฟน Comica เนี่ยก็คือว่าน้ำหนักของเขาค่อนข้างที่จะเบาครับเวลาที่เราเหน็บที่คอเสื้อแบบนี้น้ำหนักของตัวไมโครโฟนก็ไม่ได้ถ่วงที่คอเสื้อนะฮะก็ทำให้ลุคเราดูดีขึ้น เพราะว่าไมโครโฟนบางตัวเนี่ยติดคอเสื้อได้จริง แต่เวลาที่เราใช้งานจริงๆนะครับมันกลายเป็นว่าไมโครโฟนเนี่ยก็จะไปถ่วงที่คอเสื้อพอสมควร แต่ว่าอันเนี้ยนะครับด้วยน้ำหนักค่อนข้างเบาก็เลยทำให้เวลาที่เราเหน็บไปที่คอเสื้อแบบนี้ คอเสื้อเราก็ไม่ได้ถ่วงลงมา เรื่องของการใช้งานเองเนี่ยก็ด้วยความที่ไมโครโฟนของเขาเองเนี่ยก็มีขนาดเล็กนะครับไม่เตะตาเท่าไหร่ เวลาที่เราเอาไปใช้งานเอาดอเอาไปใช้งานในที่ที่คนเยอะๆเองเนี่ยก็ไม่เป็นที่สนใจเท่าไหร่ครับลองฟังคุณภาพเสียงดูครับว่าตัวไมค์ตัวนี้เองเนี่ยให้เสียงออกมาเป็นยังไงบ้างครับ สำหรับวิธีการใช้งานตัวไมโครโฟนก็ใช้งานได้ง่ายมากๆครับ คือเราแค่เอาตัวรับสัญญาณของไมค์ Comica ตัวนี้เนี่ยเสียบเข้าไปที่โทรศัพท์มือถือนะฮะอย่างตัวนี้เองเนี่ยพี่ใหญ่ใช้เป็น Lightning ก็เสียบเข้าไปที่ตัว iPhone ได้เลย หรือจะใช้งานกับแท็บเล็ตก็ได้คือขอให้หัวต่อเนี่ยเหมือนกันก็ใช้งานกันได้นะครับ แล้วก็ที่ตัวรับสัญญาณเองเนี่ยเขาจะมีแป้นสีส้มตรงนี้สำหรับการปรับ gain ซึ่งตัวนี้ก็เป็นการปรับ gain แบบ Stepless Control ด้วยคือโดยปกติเองเนี่ยเวลาที่เราใช้งานกับตัวไมโครโฟนทั่วๆไปเนี่ยการปรับ gain เนี่ยก็จะเป็น step 1 2 3 4 แต่ว่าอันนี้เป็น dial เราเลือกได้เลยครับว่าจะปรับ gain มากน้อยแค่ไหน ก็จะไม่มี step นะฮะสามารถปรับได้ละเอียดมากขึ้น แล้วก็ที่ตัวรับสัญญาณครับก็จะมีเป็นไมค์1ไมค์2ตัวนี้เป็นไฟนะฮะ M1 M2 เนี่ยจะบอกว่าตอนนี้ มันเชื่อมต่อสัญญาณกับไมโครโฟนตัวไหนบ้าง ก็ดูง่ายๆครับแล้วก็ไม่งงเราสามารถเช็คได้เลย คือมองที่ไฟก็รู้เลยว่าตัวไหนติดตัวไหนดับอยู่ แล้วก็ในแง่ของการใช้งานเองเนี่ยนะครับเขาจะมีปุ่มสำหรับการเลือกโหมดการบันทึกเสียงด้วยว่าจะบันทึกเสียงเป็น mono หรือสเตอริโอเวลาที่เราบันทึกเป็น mono เนี่ยนะครับก็จะเป็นการบันทึกไมค์2ตัวเนี่ยด้วยเสียงเหมือนกัน ส่วนถ้าเป็นแบบสเตอริโอเนี่ยเวลาที่เราบันทึกเสียงไมค์ตัวหนึ่งก็จะเป็นเสียงของทางข้างซ้าย ส่วนไมค์อีกตัวก็จะเป็นเสียงของทางข้างขวานะครับ อันนี้เอาไว้ใช้ในกรณีที่เกิดพิธีกร 2 คนเนี่ยเสียงดังไม่เท่ากัน เราก็สามารถที่จะเอาไปปรับแก้เสียงทีหลังได้ คืออัดแยกเลยว่าไมค์1ตัวสำหรับพิธีกร 1 คนนะครับ เวลาที่เราใช้งานเองเนี่ยนะฮะตัวรับสัญญาณเขามีช่อง USB-C สำหรับการชาร์จแบตเตอรี่มือถือมาให้ด้วย ซึ่งเวลาที่เราใช้งานก็สามารถที่จะชาร์จไปแล้วก็ใช้งานไปได้ ใครที่จะเอาไปทำ live streaming ยาวๆ ก็ไม่ต้องห่วงว่าตัวแบตโทรศัพท์มือถือของเราเนี่ยจะหมดก่อนเวลาที่เรา live stream นะฮะ เสียบเจ้าตัวนี้ไปแล้วก็เสียบสาย USB-C ชาร์จไฟมือถือของเราไปได้ ตัวไมโครโฟนเองเนี่ยจะเป็นไมโครโฟนในระบบของ 2.4 GHz ครับ บันทึกเสียงคุณภาพ 48 กิโลเฮิรตซ์ 24 บิต เป็นแบบ lossless ด้วยนะฮะ ซึ่งตัวนี้เองเนี่ยก็ให้คุณภาพเสียงออกมาดีมากๆ เก็บรายละเอียดเสียงได้ดีครับ แล้วก็ระยะทางในการใช้งานของเจ้าไมโครโฟนตัวนี้เนี่ยจะอยู่ที่ 200 เมตรในที่โล่ง อันนี้คือตามสเปคนะฮะ ซึ่งจริงๆ แล้วถือว่าเพียงพอสำหรับการใช้งานทั่วๆไปครับ อันนี้มาลองเดิน vlog นะครับ ใช้ตัวไมโครโฟน Comica เนี่ยทำงานในลักษณะของงาน outdoor ให้ดูว่าเวลาที่ออกมาถ่ายในนอกสถานที่แบบนี้ คุณภาพเสียงของตัวไมโครโฟนเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับตัวไมโครโฟนเองเนี่ยอย่างที่บอกว่าตัวรับสัญญาณเขามีน้ำหนักเบามาก แล้วก็สามารถที่จะใช้งานคือเสียบเข้าไปที่โทรศัพท์มือถือของเราได้เลย อย่างตอนนี้พี่ใหญ่ต่อเป็น gimbal อยู่นะฮะใช้ตัว iPhone 14 แล้วก็เสียบตัว Comica เนี่ยนะครับผ่านพอร์ต Lightning แล้วก็ติดกับตัว gimbal ซึ่ง การใช้งานก็ค่อนข้างที่จะสะดวกนะ เพราะว่าน้ำหนักของตัวรับสัญญาณเขาไม่เยอะ เวลาที่เราใส่ gimbal ก็เลยไม่ต้องห่วงว่าตัวรับสัญญาณเองเนี่ยนะครับจะไปถ่วงทำให้ balance ของโทรศัพท์มือถือของเราเสียไปหรือเปล่า หรือว่าเวลาที่เราใช้งานเนี่ยนะครับตัวไมโครโฟนจะไปถ่วงหรือว่าไปติดตัวไม้ gimbal หรือว่าไม้กันสั่นเราหรือเปล่านะฮะอันนี้นี่ใช้งานได้ตามปกติทุกอย่างเลย ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะคล่องตัวมากๆแล้วก็ที่ชอบก็คือว่าหน้าตาของตัวไมโครโฟนเองเนี่ยเขาไม่ได้ดูแบบเตะตาอะไรมากนักนะฮะเวลาที่เราใช้งานก็เลยเหมือนกับไม่เป็นจุดสนใจเท่าไหร่ อันนี้ก็ลองดูครับว่าเวลาใช้งานแบบนี้คือตอนนี้นะฮะอยู่ที่แยก นราธิวาสนะครับตัดกับสาทรเนี่ยซึ่งจริงๆแล้วช่วงนี้เองก็เป็นถนนที่แบบพลุกพล่านแล้วก็รถเยอะน่าดูนะฮะให้ลองฟังเสียงดูว่าเวลาที่รถเยอะๆแบบนี้นะครับเสียงรถยนต์เสียง outdoor แบบนี้ คุณภาพของตัวไมค์หรือว่าเสียงที่ได้ออกมาเป็นยังไงบ้างครับ มาดูในฝั่งของตัวไมค์กันบ้างนะครับ ตัวไมค์ของเขาเองเนี่ยน้ำหนักเบามากๆ จะมีน้ำหนักอยู่แค่ 10 กรัมเท่านั้นเอง ซึ่งตัวไมโครโฟนก็เป็นไมโครโฟนแบบ built-in ไม่ต้องต่อสายอะไรเพิ่มแล้ว แค่หนีบปกเสื้อแบบนี้ก็ใช้งานได้เลย ตอนนี้เสียงที่ได้ยินอยู่ก็จะเป็นเสียงจากตัวไมโครโฟนตัวนี้นะฮะอ่ะลองเกาไมค์ให้ดูเพื่อความชัวร์ว่าตอนนี้พี่ใหญ่บันทึกเสียงจากไมโครโฟนตัวนี้อยู่จริงๆนะครับ แล้วก็ในเรื่องของการใช้งานนะฮะตัวไมโครโฟนเขาเป็นไมโครโฟนแบบ omnidirectional ก็คือการรับเสียงรอบทิศทาง เราจะติดไมค์ทางซ้ายทางขวาอะไรแบบนี้เนี่ยตัวไมโครโฟนก็จะรับเสียงได้อยู่นะฮะตัวไมโครโฟนตัวนี้เนี่ยเขาตอบสนองความถี่เสียงตั้งแต่ 80 ถึง 20,000 เฮิรตซ์คือโดยปกติเนี่ยหูคนทั่วๆไปเราจะได้ยินเสียงตั้งแต่ 20 ถึง 20,000 เฮิรตซ์ทีนี้ถามว่า 20 ช่วงต้นเองเนี่ยหายไปไหนนะครับ คือไมโครโฟนตัวนี้เขาตัดเสียงย่านความถี่ต่ำออกไปให้แล้ว เพราะว่าโดยปกติเสียงย่านความถี่ต่ำเองเนี่ยพวก 20 ถึง 80 เฮิรตซ์เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นเสียงสัญญาณรบกวนเสียง noise เสียง hum เสียงของเครื่องยนต์นะครับ เท่ากับว่าตัวไมโครโฟนตัวนี้เองเนี่ยก็เลือกรับตั้งแต่ 80 ถึง 20,000 เฮิรตซ์ขึ้นไป ตัดพวกเสียงเครื่องยนต์เสียงแอร์อะไรออกไปให้ ก็จะได้ยินเสียงของเราชัดเจนมากขึ้น ในเรื่องของ Signal to Noise Ratio ครับไมโครโฟนตัวนี้เองเนี่ยเขาจะมี Signal to Noise Ratio อยู่ที่ 70 dB ซึ่งอันนี้ยิ่งมากยิ่งดีครับ 70 dB ถือว่าคุณภาพออกมาใช้ได้ ด้านข้างของเขาเองเนี่ยนะฮะตรงนี้ก็จะมีปุ่มเป็นปุ่ม Mute กับปุ่ม Denoise นะครับ การใช้งานก็คือว่าถ้าเรากดหนึ่งทีเนี่ยไมโครโฟนเนี่ยนะครับตัวไฟของเขาจะกลายเป็นสีแดงนี่คือเรา mute อยู่ปิดเสียงนะครับ แต่ถ้าเรากดปุ่มข้างๆตัวนี้ค้างเอาไว้จนไฟก็กลายเป็นสีเขียวก็จะเป็นการลด noise นะครับเป็นการเปิดระบบเสียงแบบลด noise แล้วก็ในเรื่องของการใช้งานเองเนี่ยเท่าที่พี่ใหญ่ได้ลองใช้งานไมโครโฟนตัวนี้มาต้องบอกว่าเขาเป็นไมโครโฟนตัวหนึ่งที่ราคาไม่แพงครับ แล้วก็ให้คุณภาพเสียงออกมาค่อนข้างที่จะดีเกินค่าตัวไปเยอะเลยทีเดียว ขนาดของเขาเองเนี่ยก็เป็นไมโครโฟนที่กระทัดรัดครับ น้ำหนักเบาพกไปใช้งานได้สะดวก แล้วก็เวลาที่ใช้งานเนี่ยก็ไม่เตะตาคนอื่นนะฮะ เพราะว่าบางทีเองเนี่ยเราติดไมค์ตัวใหญ่ๆเข้ามาเนี่ยคนก็จะเริ่มสังเกตแล้วว่าเราทำอะไร แต่ว่าอย่างไมโครโฟนตัวเนี้ยนะฮะแล้วก็ต่อกับโทรศัพท์มือถือแค่นี้ก็ใช้งานได้แล้ว ใครจะเอาไปใช้งานร่วมกับ gimbal เวลาเอาโทรศัพท์มือถือขึ้น gimbal เนี่ยไมโครโฟนเองก็ไม่ได้ถ่วงน้ำหนักของตัว gimbal มากนักนะครับ ก็ไม่ต้องห่วงว่า gimbal จะรับน้ำหนักไหวหรือเปล่า ข้อดีของการต่อตรงเข้ามือถือเลยก็คือว่าไมโครโฟนเนี่ยเขาก็จะเป็นระบบเสียงแบบดิจิตอลทั้งหมด คุณภาพเสียงก็จะให้ออกมาค่อนข้างดี แต่ว่าตัวไมค์ตัวเนี้ยนะครับก็จะมีข้อสังเกตนิดหนึ่งคือ ด้วยความที่ว่าเขาเสียบตรงเข้าโทรศัพท์มือถือ เวลาที่ใช้งานเนี่ยนะฮะโทรศัพท์มือถือถ้าใส่เคสที่มันมีความหนามากเนี่ยจะใช้งานตัวไมค์ไม่ได้ก็ต้องถอดเคสของโทรศัพท์มือถือออก ส่วนเรื่องของแบตเตอรี่ครับเขาใช้งานได้ยาวๆ ตรงนี้ก็ไม่ต้องห่วงอะไรอยู่แล้ว ใครที่กำลังมองหาไมโครโฟน ราคาไม่แพง ใช้งานง่ายๆสำหรับการทำคอนเทนต์คู่กับโทรศัพท์มือถือเนี่ยพี่ใหญ่ว่าเจ้าตัว Comica ตัวนี้เนี่ยเหมาะมากๆ ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมรายการในตอนนี้ครับ อย่าลืมกด subscribe YouTube Channel SnapTech Zone แล้วก็กดไลค์ Facebook Fanpage SnapTech Zone ด้วยนะครับ พี่ใหญ่ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ